หายจะหลับแล้วน่ะ
ยูฮู เจอกันอีกแล้วนะฮะ กับเกม ARK อีกเช่นเคย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมใหม่และผู้ติดตามใหม่ด้วยนะฮะ
โอ้ย
ซกเล็กทีวีวันนี้ยอด sub หนึ่ง เค เป็นที่เรียบร้อยเย็ดเคปรบมือปรบมือปรบมือ เย่กูตบมือคนเดียวเย็ดเค
ปั๊มปั๊มมาดิพี่หมอ
ปั๊มดิเอ้ยอย่าไปยอง ยอด sub หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยนะ หนึ่งพันสองร้อย ด้วย หนึ่งพันสองร้อย คนไม่ใช่สองร้อยทุย วันนี้อยู่กับเกม ARK นะครับผมภารกิจ งัดแงะบ้านตามภาษาคนคนจนของของน้อย มี อาร์ พี จี หก ลูกจะไปงัดบ้านคนอื่นอนาถแท้ เดี๋ยวผมขอเก็บ airdrop ทองแป๊บนึง มันมัน drop ไปยังเนี่ย
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอาเหรอกูเอ๋ออยู่ตั้งนาน
<laughs>
เปิดไม่ได้อ่ะ เวลหก
ไหนไหนนะโง่อย่างวะเนี่ยเขาเปิดได้เนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กูอยู่ตรงนี้ทำไมเปิดไม่ได้
เนี่ยมึงมาตรงนี้มาตรงกูมาตรงกู
เอาเหรอ เปิดไม่ได้ กดกดตัว
มึงหันหน้ามึงมึงหันหน้าตรงๆหนีผ่านหันหน้าก้มลงอ่ะก้มลง
F กูมึงเวลเท่าไหร่บิน
มึงอะไรเออ
กูเวลห้าสิบสี่เดี๋ยวกูต่อยหัวไปอื้อ
ถึงหมายมึงไม่ เอ้ยได้น้ำมันด้วยโอ้ยได้ปืนด้วยโอ้ยสุด
เออไหนได้อะไรแล้ว drop ใส่กระเป๋า drop ไม่ได้เก็บใส่กระเป๋า take หมดเลย take หมดเลย แล้วใส่กระเป๋า
อ้าวเหี้ย
drop ลงมา
หนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเอากลับคืนกันต้องกลับคืนเอากลับคืน drop ออไม่ได้อ่ะมัน drop ออไม่ได้
ก็ต้องได้ดิ drop
ไม่ได้
ก็เก็บก่อนเก็บให้มันหายหมดก่อน take take มาหมดเลย take มาหมดเออแล้วก็ drop กับพื้นทิ้งอ่ะ drop มาตรงนี้จะดู
drop หมดเลยเหรอ
เออ
แน่ใจนะ
มันจะเป็นกระเป๋าใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่กระเป๋าแล้ว
เอ้าก็แบบก็มันมีแต่เนี่ย
เอองั้นกูไม่ดูแล้วไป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 
เหี้ยเหรอวะ เอาดิ
ไปครับผมนี่ท่านั่งเป็นยังไงอินดี้ <laughs> โคตรสุดยอดเลยนะท่านั่งของว่า ไปเลยครับผมหาบ้านงัดแงะตามภาษานะฮะ คนไร้ญาติ
เออไปแถวนู้นเดี๋ยวเจอบ้าน
เป็นไงท่านั่งผมนี่เพิ่งไปเรียนยิมนาสติกมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยปะล่ะ นี่ถือ อาร์ พี จี ด้วย เอส เค มัน
ไอ้นกตัวเก่ากูยังอยู่นะแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย
มันช่างท่านั่งแม่งอีโคอะไรเช่นนี้
เยี่ยมถ้านกตัวเก่าอยู่นะแป๊บเดียวถึงแล้ว
โอ้โหตัวอะไรข้างล่างอ่ะ
ไอ้เข้ไง
จระเข้ยักษ์เหรอ
เออ มึงดูเนี่ยจระเข้ตัวปกตินะมึงดูจระเข้ตัวปกติ
โอ้โหโคตร จระเข้อือหือจระวันนะเนี่ยแม่งใส่หมวกด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยจระเข้ไมเคิลแจ็คสันมะเนี่ย ผมว่าแน่ๆเลยว่ะไมเคิลแจ็คสันแม่งมาเกิดใหม่เป็นจระเข้
เสียงมาเพลงมาอีกละ
เพลงมาทำไมอ่ะเพลง ไปเลยไหนจะไปบ้านหลังไหนเนี่ยไปดิ
พาไปอยู่เนี่ยใจเย็น
อีกไกลเปล่า
ตายอยู่
เฮ้ย
หลับเลยเดี๋ยวถึงก็บอก
คุณผู้ชมใหม่อย่าลืม Subscribe ช่องด้วยนะคะ ช่วงหลังๆวันนี้ยอดซับเราขึ้นไวมาก ดีใจมากครับผม นี่แอบยิ้มแอบยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ยโห
เหี้ยโกง โกงชิบหายเลย
โกงเด
กูไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ช่องมึงไก่ไงวิน
กูเลิกทำกูขี้เกียจ
ต่อให้มึงทำก็ไก่อยู่ดีแหละช่องกากๆไปแคสอะไร
มึงต่อยกับกูไหมไอ้เหี้ย
Minecraft ฮะ
กูเลิกแล้วลบทิ้งไปหมดแล้ว
ให้เด็กดูเหรอ
ให้มึงดูอ่ะไอ้เหี้ยเด็กอ่ะ
นี่ถือหอกแล้วเนี่ยโอ้โห
ยาอ่อนด้วย
จะไปสู้กับชาละวัน เป็นไงท่านั่งผม สุดยอดแล้วนี่ที่นั่ง วี ไอ พี นะฮะ ท่านั่งนี้มัน world class I am very good
บ้านอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรง นู้น เมื่อไหร่มึงจะเลิกบ่นมา
อยากโดนแทงไงวินฮะ
มึงแทงกูปล่อยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ กูขอโทษไป อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
เออมึงหลับรอเลยเดี๋ยวกูถึงก็บอก
บอกที โหอีกนานวะเนี่ยโหอยากบึ้มแล้ว
อีก ก็อีกนานไงเดี๋ยวมึงบอกให้หลับไปก่อนเดี๋ยวกูบอก
แถวนี้มันมีบ้านเหรอ
ม
เออเนี่ยไอีเกาะนี่แหละผมโดนยึดเกาะผมหัวร้อนมากเลย
ก็ไอ้พวกฟีไอ้พวกฟีนิกซ์เนี่ยมาเยอะ
แบ็กอีดิชั่นเด
ฟีนิกซ์ไอ้สัตว์ไปดูมาแล้ว
เกาะฝั่งขวามืออะ
เออขวามือนั่นแหละนี่ไงหลังนี้
โอ้ยทำไมบ้านนึงนี่ใหญ่ใหญ่จัง ผมเจาะเข้าไปผมไม่กลายเป็นปุ๋ยเลยเลยเหรอ
วะ เอ้ยเอ้ยไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะเข้าฟรีเข้าฟรีเข้าฟรีเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้วันนี้เปิดวันนี้เปิดรับต้อนรับแขกเลย
อ้าวอ้าวยังไงวะเนี่ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ยไอ้บ้านเฮียเนี่ยเอ้า เอ้า
เผาเผาอะไรเนี่ย อ่า adult video มึงอับปรีขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยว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 มันยังไงวะบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต้องยิงกูมันได้ของฟรี ไอ้มันยังไงวะเนี่ยไอ้เผาเฮียเนี่ย
อ้าวไหนประตูอยู่ไหน อยู่ชั้นบนเหรอวิน
แป๊บแป๊บเจองานเข้าเจองานเข้า
อ้าวมึงขึ้นไปได้ยังไงวะ
ประตูไหน
อ้าวมึงอยู่ข้างล่างเหรออ้าวเดี๋ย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 วมึงไปเอาส้นตีนมาในบ้านอีกเนี่ยฮะ
<laughs> เนียนอะเนี่ย
มึงนี่สาขาล่อตีนตลอดเลย
เดี๋ยวกูไปเคลียร์นอกบ้านก่อนมึงจัดการในบ้านหน่อย
ให้กูตีอะไรในบ้านไม่เห็นมีกล่องมีอะไรเลย
ตีกล่องไง
ไหนกล่อง
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยยังเยอะเลยยังเยอะเลย
อ๋อเจอกล่องเล็กอยู่ครับผม กล่องเล็กแค่นี้ให้ผมมางัด โอ้โหนี่กูเอา
กล่องมีกล่องใหญ่อยู่อันนึงด้านบนอ่ะ
ไม่ใช่นะไอ้นั่นบล็อกนี่ โอ้ยโอ้ยสามเขาสามเขา โอ้ย I am sorry
โอ้โหโอ้โหมึงมาดูตรงกูเจมส์มึงมาดูตรงกู
โอเคครับผมผมผมจะเคาะกล่องนะ
ออกมาดูด้านนอกเนี่ย
อ่าเป็น bookshelf
เจมส์ออกมาดูด้านนอกเนี่ย
อีกนานวะเนี่ยมันจะพังเนี่ย
ตายแล้วตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
ทาเปจารา เออมึงสู้กับสัตว์ไปมึงอะ
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เข้ามาในบ้านดิเข้ามาในบ้านดิ
หมายถึงนกอยากจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นกนกเราเหรอ
เออ
กูจะช่วยยังไงเนี่ยฮะ
มึงช่วยยิงอ่ะยิงอ่ะ
ยิงเหรอกูได้ยิงยิงกู
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีจะตายเนี่ย
กูชอบคำว่ายิงกูชอบคำว่ายิง
อันนึงแล้วกันอันนึงนกจะตายจะตาย
ไหนมึงอยู่ไหนฮะกูเออ เฮ้ยสามเขาสามเขามันจะฆ่ากูกูออกไปไม่ได้
เกมเกมเสร็จแล้วบอกกันนะเด้อแล้วที่ได้เรียนอาร์ตต่อ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยจะตายจะตาย
บินขึ้นไปสูงๆดิมึงก็บินขึ้นไปสูงๆดิ
ขาได้อีกแล้ว อาร์ตนี่มันโหดเว้ย
โอ้ออกไปไม่ได้เลย
โอ้ตาย
นานเรียบร้อย
มึงฆ่ากูเลยอีหนูฮะ
ไอ้เย้ยยังไงเนี่ยจี๊บ
ฮะ ฮะ เออ
จะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย
ฮะ ฮะ สัตว์เอ้ย สัตว์อีสัตว์
นกผมตายเรียบร้อย บ้านเราโอ้นกบ้านเราตายหมดแล้วดิ
เนี่ยมึงหน้าเนี่ยเนี่ยไหนเนี่ย
เออวะ
แม่งโคตรเวลี่กูดเลยว่ะไอวินเนี่ย
เดินเดินไปอ่ะเพิ่มไม่ขึ้นมาไม่ไม่ขึ้นชื่อ
บอก
ว่ามึงไปกูอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย
โอ้ อ่ะผมของแงะบุกเซลก่อน วัวได้วิ่งกลับบ้านแน่นอนเลยงานนี้
เออ เออวิ่งกลับบ้านเนี่ยออกกำลังกาย
เป็นไงสุดยอดเลยเวลา
เออแต่กูล่อมันนกมันไปด้านล่างหมดแล้วก็ดี โอ้กลับไปเพิ่งจับ
เกือบพังแล้วผมอึ๊บอึดเอ้ยเอ้ย นี่ไงพังแล้ว มีอะไรมีแต่ของสีม่วงๆอ่าน อ่าเทคเอาหมดเลย
มาหมดเลย
แล้วก็ทำไมว่าบ้านเขาเปิดประตูไว้อะมันไม่ค่อยมีของดีแล้วผม เฮ้ยไอ้สามเขานี่มันจะเอาไงวะฮะ เดี๋ยวมึงรูเหลืองมึงอะ ไอ้วินมึงล่อสามเขาไปทิ้งไกลๆดิกูหมั่นไส้มันว่ะ
ล่อยังไงโอ้มันก็จะเอา
มันจะงัดหน้ากูเนี่ย เออล่อนไป
โอ้โหตาย
เอ้ย
ขาดได้โคตรเยอะเนี่ยกูขาดได้แปดตัว มันชอบไหมเกมเนี่ย ชอบมันอาร์คเลย
โอ้ย narcotic เยอะ narcotic เยอะ โหวันนี้มาเอาของฟรีครับผมของฟรีของฟรี
เออนักเตะเยอะ
โอ้ยมันโอ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นมึงล่อมันไปเลยอีดอกเนี่ย
เข้าไปด้วยก็เข้าไปด้วย แบบ
โหเมื่อกี้นี่เรายังไม่เสียอะไรเลยนะครับผม
เสียนกไง
เออเสียนกก็มึงโง่ไปเอานกไปสู้มันทำไมอะฮะ เออโอ้ดูดิมันจะกัดดูแทงหน้าแม่ง
กูไม่มีของสู้อะไรเลย
นี่นี่นี่ โอเคพังแล้ว
เอาหมดนะมีอะไรโอ้โห
โอ้ยมีฐานมีฐานเอามาของฟรีของฟรี
แล้วกูจะออกไปยังไง
แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยฮะ โอ้สุดยอดโอ้สปาร์ตันดูสปาร์ตันโอ้ยล่อตีนไปแล้วมันล่อตีนไปแล้ว
วิ่งออกแล้ว เจ็บเจ็บ
กูวิ่งออกมาแล้วไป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 
โอ้เดี๋ยวยิงยิงยิงดิสายลุง
ยิงยา
ไอ้เจ็บ
เฮ้ยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะชนะ
ยิงดิยิงดิ
เดี๋ยว ยิงอะไรเราโอ้อย่าไปทำมาเลยอย่าไปทำมาเลยหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เออล่อไปไกลดิล่อไปไกลล่อไปไกล
รอดไปสู้กับสัตว์อื่นดิ
ว่าดูเนี่ย กู กูกูยัง
ตรงนี้ไม่มี
เออนี่เข้ามานี่เข้ามานี่รอดมารอดมาเข้ามารอดมาเข้ามา
ไม่มี กูยังไม่มีกระสุนเลย
ไม่มีเหี้ย
เดี๋ยวมันติดบั๊กเดี๋ยวมันติดบั๊ก เป็นไงติดบั๊กจัง
ไม่รู้
เหี้ยอะไร
เฮ้ยแม่งรู้ทางอีกฮะเอ้ย
แต่ไม่มีกระสุน
โอ้ยโดน
มาเลยมาเลยฮะ
เอาดิ
มาเลย
กูต้องกดตัวคิวก็ติด เลย เนี่ยกระสุนหมดเลยเนี่ย
มาดิมาดิอ่ากูนี่
โอ้ยจะตายจะตายเจมส์กูจะตายกูจะตาย
ไม่เหตุปลาดูเนี่ย
กูนี่สปาร์ตันนะไอ้หนูสปาร์ตันรู้จักสปาร์ตันไหมสปาร์ตัน
กลับมาเหอะไอ้เจมส์กลับมาตัวคึกมาแล้ว
ก็กระสุนมันหมด เพราะมันขึ้นนั่นอีกแล้ว
โอ้โหถอยกูจะตาย
สปาร์ตันกูสปาร์ตันนะครับสปาร์ตันนี่อีกูจะแทงหน้าตาเฉยเอา
นั่นนั่นมึงคืนมึงคืน
เอากูช่วยกูช่วย
อ้าวนี่เอาลุมแทงไดโนเสาร์เขาเออ
โอ้จะตายโอ้โอ้
มึงอีนาขากูเออวัดตัว
เออตัวกูหิวด้วยตัวกูหิวด้วยแต่กูก็แทงสู้
เอาเว้ยเอาเว้ยกูแม่งอะ
ขามึงระเบิด
เออเป็นปุ๋ยไปดิมึง
มันน่าจะมีดอกไม้ปีศาจป่ะไอ้ดอกไม้นั่นนะไอ้ดอกไม้แร่อยากได้ดอกไม้แร่มาทำ ป่ะถอยป่ะ
เดี๋ยวดูตัวเล็กก่อนมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
มีคีติน
เอาไงไกลนี่เลย
โอเคไปกลับแล้วเราจะกลับยังไงเนี่ย
วันนึงบึ้มหลังนั้นกันอีกหลังนึงอะ
หลังไหนมึงมีนกเหรอ
หลังไม้อะ ไม่ใช่ลองดูเออมึงบึ้มไปเถอะน่ะเร็ว
ไหนหลังไหนบอกมา
เร็ว เนี่ย ทางนี้
หลังนี้เหรอไม้ไม้กระจอกกระจอกเนี่ย
เออยิงไปเถอะน่ะมันปิดประตูแล้วมันต้องมีของ
มันเป็นไม้นะเว้ย
เออยิงไปเถอะน่ะไอ้เหี้ย
หากูขอคืนไอ้สัส
อ๋อผมจะเจาะแล้ว เจาะชั้นล่างเลยนะอือ
เออจัดไป
จบ มาเข้ามา
เอาเข้าได้เหรอ
กันลูกเดียวดิ
เหี้ยเลยวะ นี่ไงโอ้โหเห็นไหมกูบอกแล้วไม่ต้องมี นี่
มีอะไรกูเจอหน้าไม้กับนาโคติกกระสุนยาสลบ
ไหนเอาเอาเอานี่มึงเหรอไอ้เหี้ยกูคิดว่าคนคิดว่ามัน เฮ้ยมีอะไรให้ปะ
มาแทงกล่องแทงกล่องเผาอะไรเนี่ยอดัลวิดีโออัปรีมาก
โอ้ตายแน่ อัปเดตพลังนี่ กูตีแรงขึ้นแล้วนะมึง
เผ่าผมสู้กับคนอื่นตรงๆไม่ได้นะฮะเผ่าผมอ่อนแอ
เฮ้ยเฮ้ยมันชนะเลย
ต้องอาศัยงัดแงะบ้านคนอื่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอ้โหมันชนะ โถ่เอ้ย
เล่นเกมเพื่อความสนุกนะครับผมงดดราม่านอกเกมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเรากลับบ้านไปไอ้บอยต้องถามไอ้นกหายไปไหนเชื่อป่ะ
อ้าวมันจะสงสัยอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวเราไปขอนกกันตัวหนึ่งเดี๋ยว ไม่มีดอกไม้แลอยากได้ดอกไม้แลมาทำยา ไม่ได้นาโคติกห้าสาม
ขอเคาะแป๊บนึงนะครับผม กล่องสองกล่องนี้น่าจะมีอะไรดีๆอยู่มั้งใช่ไหม
มีอยู่แล้วล่ะ มาช่วย มีไหมโอ้โห
เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนไอพี่ดูก่อนพี่ดูก่อน
นี่ไง
อ๋อมีกล้องสโคปนะฮะ
ขอยากูจะตาย
อ่าคีตินเอาหนังสัตว์หนังสัตว์เอาหนังสัตว์
ขอยา ขอยากูจะตาย
แล้วก็ไม้โอ้ไม้ไม่รู้ไอวินเอาเนี่ยเออยาโอ้โพลิเมอร์ชอบชอบโพลิเมอร์ เหล็ก
มีอาหารไหม
สโคปเอาเอาหมดอะตอนเนี้ย
เออแล้วชั้นสองลองบึ้มอีกชั้นหนึ่งไหมเจมเผื่อมีของ
ของน่าจะอยู่แค่ชั้นล่างมั้ง
แล้วชั้นบนสุดอะ ไอชั้นบนสุดนะชั้นบนสุดต้องมีดี
เฮ้ยไม่มีอาหารนะวินกูกูขาดแคลนมากเลยอาหารเนี่ย
อืมกูเหมือนกันเนี่ย นั่งทุบนี่เหรอ หนูมี
มีอะไรกินบ้างเนี่ย ต้องไปก่อไฟข้างนอกแล้วหิว
นี่กูว่าแล้วนี่กูรู้นี่นี่เห็นไหมกูบอกแล้วกูรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูขอดู โอ้ยมีเนื้อโอ้มันจ้าซะเหลือเกิน
รู้ดี
ไปพี่ดูก่อน
โอ้ของนี้ดีเจม
โอ้ โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กล่องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกของไปสำคัญทิ้งแล้วเทคกันหมดเลยแล้วกัน โอเคอันนี้เหลือแต่ของดีๆแล้วมั้งเนี่ยเอาเทคปั๊บ
ครับอีกชั้นหนึ่งลองลองเสียไหมลองเสียบึ้มอีกชั้นเดียว ลองดูเจมอีกชั้นหนึ่งเองน่ะ ดูลองดู
ไหน ขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อขึ้นทางบันไดได้นะ
เนี่ยบันได เออกูกูอยู่ด้านบนกูอยู่ด้านบน เล็งดีๆเล็งดีๆดีดี
บึ้มแล้วบันไดจะพังไหมเนี่ย
ไม่พังไม่พังคำนวณไว้ละ
นี่โอ
พัง้
สุดยอด
เล่นอะไรมึงเนี่ย ขอสั่งโอ้โหเยี่ยมหมอก
แม่งมีการบอกไม่พังไม่พัง
มีไหมลอง
ไม่มีไม่มีชั้นบนไม่มีอะไรโล่งโล่งโล่งชั้นบนโล่งครับผม
ปะกลับบ้าน เอ้ยกล่องกล่องเนี่ยกล่องมันมีกล่องเฮ้ยมันมีสมัยตรงนี้นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีกล่องอยู่ข้างนอกวะนี่ผมลืมดูเลยเนี่ย
เออกูว่าแล้ว
แม่งเอ้ยเออเอา
เออช่วยช่วยช่วยกันเลย ผมว่ามันต้องมีสมายอยู่ตรงไหนแท้อยู่ด้านนอก
สมิธ
ไม่เป็นเมียโทรมา
เมียกระเทยโทรมา อากาศหนาวด้วยเนี่ยต้องการคนกอดอีอี ขอดูหน่อยจ้าเอโอ้ดูดูผมชอบมากเลยไอเนี่ยซีเมนต์เนี่ย หนังสัตว์เอาไว้ทำเชือกกันหนาวครับผม เอาคิดตินก็เอาเหล็กเหล็กบินเก็บเหล็กไว้นะ
ไม่เอาจริงไม่มีโอ้โหอยากได้ดอกไม้อ่ะ
นี่กล่องนี่ไงกล่องพวกนี้ไงมางัดให้หมดมา
อยากได้ดอกไม้ไอ้เจมส์กูจะได้เอาไปทำยาแล้วมาจับนกให้มึงอ่ะ เดี๋ยวกูต้องทำนกไอ้ตัวหนึ่งสาย damage จะทำให้ครบใส่แว่นใส่เก็บของสาย damage หน่อย
สุดยอด มึงตีมึงตีกูหรือว่าตีกล่องกันแน่เนี่ยดูดูดูกูยังไม่ทันขาดคำ
เออกูว่า ตีฝั่งไอ้เหี้ยกล่องฝั่งนู้นก็มี
มึงไปตีฝั่งนู้นดูดิ
เออว่ากูตีมึงเนี่ยยิบ
<laughs> พนักงานผมนี่มันเหวอจริงเลยครับผม
กูก็ว่าทำไมดอกทำไมไอ้นี่กูพัง
ขอดูหน่อย
โอ้โหเหลือนี่ไงของกลับบ้านกูเจอพายกลับบ้านแล้ว
เออ นี่ไงมึงเก็บมึงเก็บเรือไปเลยนะ นี่ฮะตอนแรกเรามานกนกเราตายเราจะเอาเรือกลับบ้านแล้วนะผม
<laughs>
อ่าคนที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืม subscribe ด้วยนะฮะผมอัพคลิปให้ทุกทุกวันนะ ไม่เกินสองวัน
อุ้ย
ไม่เกินสองวันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อัพคลิปนะครับปิดช่อง
สวยมาก
เป็นงานสุดยอดเลยว่ะ แทงไปแทงไปขอเวลาแทงแป๊บนึงจึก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  เผ่าอดัลวิดีโอ ใช่ไหมมันอ่านว่าอดัลใช่ไหมวิน
อะเบาไอ้ไม่
อ่ะเบาพ่อมึงก็ดีสัตว์
ไม่รู้ไอ้เหี้ยครับ คืออะไรมันอ่านอะ อะเดวอะดิวอะดิวอะมันอ่านว่าไอ้เหี้ยหลายแบบอะยิ่งหายไม่รู้
ไหนผมขอเช็คของก่อนอ้าวอันนี้ไม่มีของเหรอ
ไม่มี
แล้วตู้เย็นมันมีอะไรบ้างเนี่ยในตู้เย็นมันเนี่ย
ตู้เย็นก็ต้องมีอาหาร
สัญญานะ
แล้วก็ต้องมี spark powder อยากเอาอยากได้ดอกไม้กูจะได้เอามาทำยามาจับนก
อยากได้ป้อมปืนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห กูอยากได้ป้อมปืนเอากระสุนปืนมาทำไมเยอะแยะ
นี่ไงขอจัดได้เลยมึง
เอากูเทคปุ๊บกูหนักเลยเป็นยังไงวิน
ลงไปทำทำลงไปทำเรือก่อนลงไปทำเรือ
แม่งเอ้ยเทคปุ๊บหนักเลย อ่ะกูแทงตู้เย็นรอแล้วกัน
เออเออเดี๋ยวกูลงไปทำเรือฮะ ไม่ใช่พอใกล้ใกล้ถึงบ้านเรือล่มนะยุ่มหอย
เรือแหกโดนชลวันตี
เออเออเออสนุกเลย
พังแล้ว
เอาเรือวาง เรือวางไงวะเจม
ไม่มีอะไรเลยเรือต้องไปตรงน้ำแล้วกดวาง
ได้ได้ได้ ทำตู้เก็บของกันมึงทำ
โอเคเรียบร้อยครับผม บ้านหลังนี้ถือว่าได้ของคุ้มอยู่นะฮะ
แต่นกที่เสียไปก็ไม่คุ้มกับเวลาที่รอเอ้ย
ใช่ มันเทมนกนานนะเซิร์ฟนี้ คูณห้า
กูต้องมานั่งทำยาใหม่ไงแล้วกูให้ยาไอ้บอยไปสองอัน เดี๋ยวต้องไปทวงของ
บ้านหลังนี้ผมเสียของไม่เยอะนะ ถือว่าได้ของคุ้มอยู่โอเคผมหลังนี้พอได้พอได้ นู่นเรือเรา เรียบร้อย โรงเรียนจีน อาร์ พี จี เหลืองสี่ลูกแน่ จะไปหลังไหนเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับผม
เดี๋ยวไปเพิ่มต่อเพิ่มต่อเพิ่มต่อ
คลิปนี้น่าจะเท่านี้แหละ
กูกูยังมีอีกบ้านแจมกูยัง
อ้าวเหรอ
มีอีกบ้าน
อ้าวงั้นคลิปนี้ไม่เท่านี้แล้ว อัดต่อเลย อัดต่อเลย วิน มึงมารับของจากกูหน่อยเร็วๆด่วนๆ อย่าให้กูมีน้ำโห เหลือสี่ลูกนะ
ทำเรือ
จะได้บ้านอื่นเหรอ
ด้วยโรงเรียน
สี่ลูกเองนะ
เออ บ้านหินมันเป็นบ้านหินเฉยๆ บ้านหินประตูกากากธรรมดา โอ้ยของตึมเลยของตึมเลย ไปกลับชั้นเมียมัน
ฮัลโหลคิตตี้ โอ้ชื่อเผ่าน่ารักจัง หวังว่าเรือเราจะไม่แหกใช่ไหมวิน แหกวะเนี่ย
เออ
แล้วฉันจะขึ้นเรือได้เช่นไรคะ มีทางขึ้นไหมคะ
ไหนก็ว่ายน้ำมึงก็กด E เข้ามาดิแล้วข้างบนเอาของมาดังเอามาดัง
มาหมดแล้ว
โอเคงั้นกลับบ้าน
โห ดูของในตัวผมดิ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ในทางเทคนิค กระสุนธนูกูเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้โห อ่ะ เทคใส่กล่องกันหมดเลย อื้อ เต็มกล่อง อาญะ อื้อ โอ้โห เต็มกล่อง เต็มกล่องไปหมด
แต่มันไม่มีดอกไม้เลยเจมส์กูอยากได้ดอกไม้มากอ่ะ
ผมว่าผมเห็นปืนอยู่กระบอกนึงนะ โอ้ย ปืนกล
อ้าว
ปืนกล อ่า ผมเอาปืนกลมาถือ
เอาดีๆมึงเอาของหมดจริงมั้ยน่ะ
เอามาหมดแล้ว sniper เอาก็เอามาถือ กูถือไม่ทุกปืนอ่ะตอนเนี้ย
เอาจริงบ้านไม่มีบ้านบ้านมันไม่มีดอกไม้เลยเหรอมันต้องมีดิชิบหาย
นี่เปลี่ยนกระสุนปั๊บ เรียบร้อย ไป หลังต่อไป นำทางดิ ไอ้น้อง
ดีมากกลับมาดิ
นี่ตัวละครมันนี่แบบ อื้อหือ แบบใส่ใส่กางเกงขาเดฟไหม
เดี๋ยวกูกูกำลังออกแบบ วีสี่อยู่กูกำลังออกแบบ วี สี่ อยู่
<laughs> ตัวละครที่ใส่กางเกงขาเดฟใช่ไหมฮะ
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเจอคนเจอคนไอ้เจมเจอคน
เอ้ย ไหนไหน
เจมมึงเวียนนะมึงเวียนนะยิงยิงมันดิยิงมันดิ
กูยิงอยู่ มึงเห็นกู มันวิ่งไปโคตรไกลเลย
วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
ไอ้ปืนปืนเกมนี้แม่งโคตรห่วยแตกเลยฮะ โอ้โหวิ่งโคตรไว มึงเป็นเดอะแฟลชปะเนี่ยฮะ
เหี้ยไปนู่นแล้ว อะไรมันวะน่ะ
เฮ้ยมีสโคปอยู่นี่ว่า
เออลุงน่าจะโคบจริงวะนะ
นี่ใส่สโคปเรียบร้อย
โอ้กาจีราเดีย อ้าวเจม
เร็วๆไอ้วีเร็วๆขึ้นเรือมาดิมึงไปลงไปทำมะเขืออะไร
จะบึ้มบ้านมันจะเอา
บ้านไหน
นี่ไงบ้านไม้เนี่ยยังไม่แตก โอ้ยตอนเนี้ยจัดการพาราซอนกูหน่อย นี่รับไป เออไปแดกนัด หนียัง หนียังอะไรจะหนี กูก็ว่ามองอย่างไกลใครวะใครวะเฮ้ยเฮ้ยไกลแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย
เออมายิงพลัส
เจมถามจริงยิงโดนบ้างมั้ยน่ะตามตามปืนเลย
โดนนางปึกปักปักปักเนี่ยนี่ไงเห็นไหมเนี่ย damage ขึ้นเนี่ยมันอืด
แล้วมันไม่ตายวะ ไม่ใช่หมายถึงไอ้ไอ้ไอ้คนหานั่นน่ะ
ไออ๋อคนยิงไม่โดนเลย
เดี๋ยวต้องติดป้อมปืนอะไรอ่ะ
ไอไอ มันใช้กระสุนอะไรให้ปืนนี้ปืนกลเนี่ย
กระสุนเล็กๆอ่ะกระสุนป้อมปืนอ่ะ ไอ้เจมมันไอ้เจมเจมเรือเจมถอยรถมา ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรือได้ล่ม
นี่ลุมแทงตูดมัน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 เอามึงจะเอาเหรอฮะ
ว่าแทงง่ายกว่าเยอะ เอามึงเอาเอาเอาเดเอาเดเอาเดเออเออเออ
มึงไม่รู้จักซกเล็กทีวีเหรอคนดีไม่ห่างเหินอ่ะ ช่องนี้มีแต่ความระห่ำนี่เรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ย
เอออะไร
ไปคุยกับธมยูต
อ่ะแล้วที่เหลือบ้านมาเนี่ยมามาเคลียร์
หวังว่าคนบนเกาะจะไม่มา รังแกเรานะฮะ
ในบ้านโดโด้เนี่ย
ไหนเวนกูจะเจาะแล้ว
อะไรแป๊บนึงดิกูทุบทุบกองโย
เจาะ หลังนี้ใช่ไหม
เออแป๊บนึงทุบกองโยชิบหายโดนกู
กล่องมาอยู่อะไรข้างนอก โอ้มีโดโด้อยู่ข้างในโอ้โหถ้าโดโด้มันฆ่าแล้วล่ะโดโด้เวลสามร้อยนะข้างในอ่ะ
ยิงมันดี
สองตัว สองตัว
หมายความว่าไง
โดโด้ มีสัตว์สองตัวอยู่ข้างในอ่ะมันจะมา
โอ้ยเหี้ยกากากโดโด้ไม่โดโด้เยอะซะหน่อย
มันเฮ้ยถ้ามัน ถ้ามันโหดเลยน้อง
โหดก็วิ่งไง
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไม่จะโดโด้เดอะแฟตนั่นหน่อยเจาะเลยมึง ตรงนี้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 มีกล่องเนี่ยเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยบิน เออว่ะ
จัด
ไป ดี
นั่นไงออกมาเลย
เฮ้ยโดโดมาแล้วโดโดมาแล้วน่ารัก
มึงจะทำอะไรอ่ะเออ
น่ารักตัวเล็กนะ
เออกูมีโล่
<laughs> เดี๋ยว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 
มีโล่เออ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 ยังไงมึงเนี่ยยังไงมึงเนี่ย ไปไกลตีนนะ
อะไรเอาอะไรอ่ะเอากูกูสู้กับโดโดเองกูสู้กับโดโดเองนี่นี่อะไรฮะอะไรโอ๊ยกูไม่รังแกดีกว่ามันน่ารักอ่ะ
อ้าวโอ้ ตกใจตกใจ เออมันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้หลอกก็ขึ้นไม่ได้มึงยังไง
ขอกล่องครับผมขอกล่องขอกล่อง
จัดการหนึ่งตัวไปเลย ตายหนึ่งตัวไอ้เจ้าของบ้านอยู่ไหนวิวไม่เห็นเจ้าของบ้านเลย
พี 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 เค
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเผาคุณคุณวะ เฮ้ย
<laughs> เคาะก่อนเคาะไปเคาะไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
แล้วคลิปมึงถ่ายอยู่เนี่ย
ทายุ ใครจะเล่นด้วยติดต่อหลังไมค์นะครับผมนะเล่นกันขำๆเฮฮา ไม่ไม่เน้นซีเรียสนะฮะงดดราม่านอกคลิปนะครับผม
ผมเล่นครับ
ไอไก่แท็ก ไม่เห็นมีอะไรเลยโต๊ะสมิธมีอะไรเปล่า
มีเหล็กอยู่สามอันอ่ะ
โอ้
กูเล่น
เออเอาหนังมา เคาะก่อนเคาะก่อน
มันดูได้ปะวะ
ตีไปดิหนู ถ้ามีคนวิ่งมาปาระเบิดจะสรุปใส่ตรงนี้นี่จบเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกมันก็จะเดินไปตรงนั้น
โบ๊ะพังแล้วพังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีของอะไรเลย เฮ้ยอันนี้มีอันนี้มีเปล่า
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
จ๊ะเอ๋มีเหล็กทุย
ปานมีเหล็ก
บ้านหลังนี้ขาดทุนน่ะ
กลับ
โอเคเรียบร้อยโอ้กองไฟมึงยังตีอีกเหรอเอามีอาหารเออกูเอาเอา
เอ้ย เอ้ยเนื้อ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 เสร็จเสร็จ
นี่นี่ แย่งอาหารกูไปอีกก็โห
บ้าน
เฮ้ยโดโดมันหาเรื่องโดโดหาเรื่องนี่แทงแทงหน้าแม่งแทงหน้าแม่งตาย เรียบร้อยครับผมภารกิจบึ้มบ้าวันนี้เล่นกันสนุกสนุกไม่หัวร้อนนะฮะงดดราม่านอกเกมนะครับผมนะ
ไปอีกบ้านปะ
เดี๋ยวยังไงรอติดตามคลิปวิดีโอหน้าว่าจะไปที่ไหนกันนะฮะ อย่าลืมฝาก Subscribe ซกเล็กทีวีฝากไว้ในอ้อมแขน
แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นมา
ของทุกๆคนด้วยนะครับผมใครจะเล่นด้วยติดต่อหลังไมค์นะครับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายจุกรู นี่
เออเหี้ยตกใจ